ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาที แล้วเขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 11 ถึงแม้ว่าจะถูกข้าปฏิบัติเช่นนี้ เธอก็ยังคงเฉยเมย แม้แต่ขมวดคิ้วสักนิดก็ไม่มี เป็นเพียงเพราะว่าข้าไม่ใช่คนคนนั้นใช่ไหม เจ้ากลับห้องไปเถอะ ข้าจะไปที่ห้องหนังสือแล้ว คุณชายดูจะเสียใจมากเลยอะ ไม่ใช่สิ คนที่ถูกบังคับจูบคือคุณหนูของเรา คุณชายเป็นผู้เสียใจได้ยังไงกันน่ะ ผู้ชายจะเสียใจเลยไม่ได้หรือไงอะ ข้าว่าเจ้าก็เหมือนกับคุณหนูของเจ้านั่นแหละ พวกเย็นชาไร้ความรู้สึก คุณชายรอด้วย ท่านเขยช่างน่าสงสารจริงๆ คงต้องหาวิธีเตือนคุณหนูให้รู้เสียที ยะ คุณหนู ขอเข้าไปได้ไหมเจ้าคะ เข้ามาเถอะ คุณหนูเจ้าคะ เมื่อตอนกลางวันท่านเขยดูท่าทางไม่มีความสุข คุณหนูไปบอกเขาหน่อยดีไหมเจ้าคะ ขอโทษหรืออะไรประมาณนั้นนะเจ้าค่ะ ทำไมข้าต้องขอโทษด้วย ตอนแรกเขาเป็นคนพูดเองว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกัน ข้าก็รู้สึกดีแล้วนี่ แต่จู่ๆเขาเกิดมาเป็นบ้าอะไรเนี่ย อยู่ๆก็นึกว่าประหลาดอยากจะกัดข้า ฮะกัด คุณหนูนั้นไม่ใช่การกัด มันเรียกว่าการจูบต่างหาก ฮะ หรือว่าจูบไม่โดนเหรอ จะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ อย่างไรเสีย เป็นแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน ไม่มีใครมารบกวน เขาจะได้ฝึกยุทธได้อย่างเต็มที่ หา ท่านเขยท่านช่างน่าสงสารเหลือเกิน เจ้ายังอยู่ที่นี่เพื่อทำอะไรอีกล่ะ คือว่าคุณหนูเจ้าคะ ข้าว่าคุณหนูลองทำความใจดีซะหน่อยก็ดีนะเจ้าคะ อย่างไรเสียก่อนหน้านี้ ผู้คนก็ต่างคิดกันว่าคุณหนูชอบคุณชายสือ อีกอย่างคุณหนูเองก็ยอมรับด้วยไม่ใช่หรือ ข้ากังวลว่าหากคุณชายโม่รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วก็จริงด้วย ข้าไม่ได้นึกถึงขั้นนี้เลยอะ คุณชายเข้มแข็งไว้นะขอรับ ท่านปิดประตูแบบนี้ปิดโลกแบบนี้ไม่ได้นะขอรับอย่างไรเสียข้าก็เข้าใจท่านนะขอรับ ชีวิตช่างน่าเศร้าที่สุดคือไม่มีความรักบุปผาร่วงหล่นมีใจ สายทานหลั่งไหลไร้รักหัวใจวัยหนุ่มทุ่มเทผิด ดังสายน้ำที่พรั่งพรูมาทางทิศตะวันตก อย่านะคุณชายอย่าเพิ่งใช้กำลังสิข้าน้อยรู้ว่าท่านไม่สบายใจ เลยนำเหล้ามาให้โดยเฉพาะเลยนะขอรับ คุณชาย ข้าจะดื่มเมาเป็นเพื่อนท่านนะขอรับ เหล้าเลย นี่ขอรับ เจ้าขโมยมาจากห้องครัวใช่ไหมสมแล้วที่เป็นคนชายรู้ไปหมดเลย ข้าเสียใจจริงๆที่เมื่อครู่ไม่ได้โยนเจ้าออกไป ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่12ผู้หญิงนะ มันจะช้าแค่ไหนเชียว คนที่ไม่รักท่านนะ ท่านก็เปลี่ยนคนใหม่สิขอรับ อันความอ่อนโยนนั้นคือสุสานของวีรบุรุษ มีความรักหนุ่มสาวนั้นมากมายไม่ขาดสาย แต่ใจของบุรุษนั้นยากที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว นายท่าน ไม่ต้องร้องนะขอรับ คุณนายไม่รักท่าน แต่ยังมีเซียวโม่คนนี้นะขอรับ เซียวโม่อี้จะอยู่ข้างนายท่านตลอดไป เป็นที่พักพิงที่แข็งแกร่งให้กับท่าน ข้าชอบสื่อคงเศร้าอินก็จริง และข้า ก็ยอม ต่อต้านการแต่งงานครั้งนี้เพื่อเขา ช่างน่าสมเพชเสียจริง ใจของนางจะคิดถึงใครก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้านี่ ในเมื่อตอนแรกก็ตกลงกันไว้แล้วทำไมข้าต้องมายืมเหล้าย้อมใจอย่างนี้ด้วย เฮ้ย พริง ท่านเมาแล้วเหรอ ได้ยินว่าดื่มเหล้าจะทำให้เลอะเลือน คนที่ดื่มเหล้า จะทำให้เกิดภาพหลอนที่ปรารถนาในใจได้สินะ เตียงในห้องหนังสือ นอนลงไปแล้วรู้สึกสบายเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ ข้าจำได้ว่าเมื่อวานข้าเมาอยู่ที่ห้องหนังสือนี่นะ ทำไมตื่นขึ้นมาถึงมาอยู่ห้องนี้ได้ หรือว่าจะถามนางดี เมื่อคืนข้ากับนาง เมื่อคืนท่านกับข้า ข้าทำอะไรลงไปจะต้องรับผิดชอบแน่นอน ข้าก็จำคำที่ท่านพูดไว้ได้เมื่อคืนนะ ข้าหวังว่าท่านจะทำเช่นนั้น โมอี เมื่อคืนคุณชายเมา คุณนายกลัวว่าท่านจะไม่สบายเลยพาท่านไปนอนที่ห้องของนาง หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เซียวโม่อี้ก็ไม่ทราบแล้วขอรับ งั้นเหรอ <laughs> เช่นนั้นเมื่อคืนข้าพูดอะไรกับคุณนาย เจ้าพอจำได้ไหม ท่านบอกว่า อยากหย่าเดี๋ยวนี้นะขอรับ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่13ฮะอย่า ข้าพูดคำพูดออกมาจริงๆเหรอ จริงๆแล้วท่านไม่ได้พูด เมื่อสักครู่ข้าแต่งเรื่องขึ้นมาเอง โมวิ ช่วงนี้เจ้าดูช่างกล้าหาญเชียวนะ คุณชายได้โปรดอย่าโกรธเลย ข้าผิดไปแล้วตอนนั้น สื่อคงอี้คนนั้นมีอะไรดีกัน ทำไมถึงทำให้เจ้าลืมไม่ลง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้ายังไม่ลืมเขาสักที สุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นจะได้อะไรตอบกลับมาเลย นี่มันเป็นรักข้างเดียวไม่ใช่หรือไง คงจะอย่างนั้น ข้าคิดว่าตัวเองดูน่าสงสาร คิดไม่ถึงว่าเจ้าน่าสงสารกว่าข้าเสียอีก ในเมื่อเราสองคนต่างเป็นพวกรักข้างเดียว ถ้าเช่นนั้น หลับไปแล้วเหรอ หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านพูดอะไรอีกอะข้าฟังไม่ชัดเจน เพราะตอนนั้นข้าเองก็อยู่ค่อนข้างไกลด้วยอะ สมองข้านี่เสียไปหมดแล้ว ฟังเจ้าพูดเพ้อเจ้อ คุณชายแม้ว่าตอนนั้นท่านจะพูดอะไรไปก็ไม่สำคัญ เป็นลูกผู้ชายต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริงที่อยู่ในใจนะขอรับ ความจริงที่อยู่ในใจ พูดมาตั้งนาน ก็ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นพูดอะไรออกไปกันแน่ หรือว่าไปถามนางตรงๆเลยดีไหม ตอนนี้ บ้านนี้นับวัน จะไม่มีใครเห็นข้าอยู่ในสายตาแล้ว ข้ารู้ว่าพวกเจ้าทุกคนตั้งตารอให้ข้าหมดลมหายใจ จะได้ประจบนายคนใหม่ของพวกเจ้ายังไงล่ะ พวกเจ้ายังจะอยู่ที่นี่กันอีกทำไมล่ะ ไปให้พ้นเลยไป ไอ้ยา ใครทำให้ท่านแม่โกรธได้ถึงเพลงนี้กันเนี่ย เอาคุณชายรอง พวกเจ้าออกไปก่อนเถอะ ก็เจ้าพี่คนโตของเจ้ายังไงล่ะ ตอนนี้มันมีสะใภ้แล้ว แล้วมันก็ไร้กาจมากด้วย ช่วยกันหาเรื่องทำให้ข้าหงุดหงิด ไปอีกคนหนึ่ง นี่ก็เป็นเพราะท่านแม่ทำไม่ถูกต้องนะสิ ในเมื่อพวกเขาแต่งงานเป็นสามีภรรยากัน ก็นับเป็นคนคนเดียวกัน เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ใช่เรื่องไงอ่ะ ท่านจะไปหาความทุกข์ใส่ตัวทำไมกัน เจ้าถึงกับพูดเช่นนี้กับข้า ข้ากุ้มใจอยู่ ก็ไม่ใช่เพื่อเจ้าหรือไง ถ้ารู้ว่าเป็นเช่นนี้ตั้งแต่แรกนะ ตอนแรกที่ตระกูลโม่และตระกูลซวนหยวนดองกัน ท่านน่าจะพยายามที่สุดให้ข้าได้แต่งงานกับลูกสาวคนโตของตระกูลซวนหยวนถึงจะถูกสิ ตอนนี้มากุ้มใจก็สายไปเสียแล้ว แต่ว่าท่านแม่เองก็ไม่ต้องกุ้มใจไป ใช่ว่าเขาทั้งสองคนจะไม่พรากจากกันได้นี่ เพียงแค่จับจุดตายเอาไว้ เราก็ไม่จำเป็นต้องลงมือเองแล้ว พวกเขาก็จะหันมาเป็นศัตรูกันเอง เจ้าหมายความว่าอย่างไง เทศกาลซานเย่ซานใกล้จะถึงแล้ว พวกเราเชิญตระกูลสือมาเข้าร่วมกิจกรรม ถอนสิ่งชั่วร้ายของตระกูลโม่คงไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมล่ะ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่14นี่มันแกล้งกันเกินไปแล้วนะ คุณนายแห่งตระกูลโม่จะให้ทำแรงงานแบบนี้ได้ยังไงกัน ฮูหยินบอกว่านี่คือประเพณีที่สืบทอดกันมา คุณนายจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ช่างเถอะเสี่ยวเหอ ในเมื่อเป็นคำสั่งของฮูหยิน ข้าก็จะทำตามนั้น คุณนายนำเครื่องประดับมาใส่ไว้ที่ผ้านี้ก่อนเถอะเจ้าค่ะ เริ่มทำกันเถอะ ข้าจะนวดแป้งให้ นี่ คุณนายทำตุ๊กตาแป้งเสร็จแล้ว จะนำไปนึ่งก่อนเถอะ มาแล้ว นี่ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไรสัตว์ประหลาดนี่เหรอ พอได้แล้ว คุณนายทำตามที่ฮูหยินบอกแล้ว เจ้ายังจะเอาอะไรอีก ยังไม่ได้ไปอีกหรือไง เจ้าค่ะ ตระกูลม่อนี่จริงๆเลยกฎบ้ากฎบออะไรกัน ถึงได้เยอะขนาดนี้คุณหนูของข้าต้องลงมือได้ทำด้วยตัวเองเหรอเนี่ย ราวกับว่าคุณหนูของเราเป็นคนใช้เลยข้าว่าคุณหญิงนั่นต้องการเล่นงานท่านแน่ ช่างเถอะข้าเพิ่งมาที่ตระกูลโม่ได้ไม่นาน ยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง หากไม่ทำตามเกรงว่าจะถือว่าเป็นคนไม่รู้ธรรมเนียมประเพณี แต่แค่ปั้นตุ๊กตาไม่กี่อัน ข้าไม่ได้ดูอ่อนแอเปราะบางขนาดนั้น อีกอย่างก็สนุกดีนี่ จริงด้วยคุณหนูวันนี้คุณหนูปั้นเป็นตัวอะไรกันหรอ ไม่รู้เหมือนกันข้าก็ปั้นไปเรื่อยเปื่อยนะ นี่ก็ผ่านมาตั้งครึ่งวันแล้ว ยังไม่ได้ใช้พลังบำเพ็ญตนเลย คุณหนูพักสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะเจ้าคะ อีกอย่างท่านฝึกมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะก้าวหน้าขึ้นเลย ได้ยินมาว่าพวกคุณชายประลองยิงธนูกันอยู่ที่ลานบ้านคุณหนูอยากไปดูไหมเจ้าคะ ไม่ล่ะ ข้าไม่สนใจอะไปอะไรกันเนี่ยขอโทษ ไม่ทันระวังยิงพลาดไปนะ บาดเจ็บหรือไม่ พี่สะใภ้ใหญ่ น้องรอง ไม่มีพรสวรรค์ในการยิงเลยแม้แต่น้อย รีบยอมแพ้ แล้วตั้งใจดูแลกิจการไปเถอะ จะได้ไม่ต้องทำให้ใครเสียชีวิตเข้าสักวันน่ะ โอ้โห พี่สะใภ้ใหญ่ ท่านช่างเข้มงวดเสียจริง วันนี้เป็นวันถอนสิ่งชั่วร้ายของตระกูลโม่ ข้าแค่ลงสนามยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยเอง เข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้น ถึงแม้ว่าทักษะการยิงธนูของข้าจะใช้ไม่ได้ ในสนามก็คงไม่ขาดนักฝีมือเยี่ยมๆหรอกนะ อย่างเช่นสื่อเส้าคงหวินไง แห่งตระกูลสื่อคงน่ะ พี่สะใภ้ใหญ่สนใจจะไปเปิดหูเปิดตาหน่อยไหมล่ะ เอ๋ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่15ลานแสดงวิทยายุทธตระกูลโม ตรงเข้าเป้า คุณชายสือคงท่านช่างฝีมือดีจริงๆ ชมเกินไปแล้ว ดูไม่ออกจริงๆว่าคุณชายสือคง จะฝีมือดีขนาดนี้ ไม่เลยไม่เลย ข้าน้อยฝีมือไม่เก่งเท่าไหร่ ทำเรื่องน่าอายแต่คุณชายโม่แล้ว ข้าพูดตามความจริงนะ ทำไมต้องมาแซงต่อหน้าข้าด้วยเนี่ย เยี่ยม ฝีมือการธนูของคุณชายสือ แม่นยำอย่างกระจับวางเลยล่ะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม คุณชาย แย่แล้ว คุณนายกับคนรักเก่าเขาได้พบกัน คุณชายจะไม่เป็นอะไรสักนิดเลยเหรอ คือเจ้า คุณชายสือไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณชายโกรธจริงๆแล้ว คุณหนู ท่านเขยกับคุณชายสืออยู่ที่นี่ ข้ารู้แล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ ทำไมล่ะ ทำไมงั้นเหรอ คุณพระคุณเจ้า ใครต่างก็รู้ว่าคุณหนูชอบคุณชายสือคงนี่นา อยู่ต่อหน้าท่านเขยแบบนี้จะดีหรือไงอะ อย่างไรเสียตอนนี้คุณหนูก็เป็นคุณนายของตระกูลมู่ เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย โอ้โห คุณหนูสีหน้าของท่านเขย ท่านดูบ้างไหมน่ะ บูดบึ้งซะขนาดนั้นน่ะ ข้ายังอยากมีชีวิตต่อไปอยู่นะ <laughs> เอาแล้วค่ะ ศึกระหว่างสองหนุ่มได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ระหว่างพระเอกของเรากับแฟนเก่าของนางเอกหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่เรื่องที่สงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในคืนวันนั้น พระเอกพูดอะไรกับนางเอกนะคะเนี่ย จะได้รู้เมื่อไหร่กันนะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ